นะครับ ทางท่านผู้รับฟังอยู่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาบรรยายให้กับทางกระทรวงศึกษาธิการต้องบอกว่า หัวข้อเรื่องการปรับเป็นพินัยเนี่ยผมมีโอกาสไปบรรยาย กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยหลายๆหลายๆภาคส่วนนะครับก็รู้สึกว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐหลายๆภาคส่วน บางคนยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการปรับเป็นพินัยได้ยังไงนะครับก็ในเบื้องต้นก็คงต้องบอกตามตรงว่าทุกคนต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความใส่ใจกับกฎหมายใหม่ฉบับนี้นะครับโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเองเท่าที่ผม สอบถามข้อมูลมาก็พบว่ามี กฎหมายที่อยู่ในการบังคับใช้ของกระทรวงศึกษาธิการสำนักการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็ เป็นความผิดทางพินัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางศาลที่เคยเป็นเรื่องไกลตัว นะครับปัจจุบันด้วยการบังคับใช้ของกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยเนี่ยเขาเปลี่ยนความผิดอาญาเดิมนะครับมาเป็นความผิดทางพินัยนะครับแล้วเขาก็ดึงอำนาจในการสอบสวนของตำรวจ ให้มาเป็นอำนาจในการทำสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รักษาการตามกฎหมายฉบับนั้นๆเพราะฉะนั้นพวกเราเองนะครับก็ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยโดย อัตโนมัตินะครับโดยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ก่อนอื่นเลยผมไม่มั่นใจว่า ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกัน ในประเด็นไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างการบรรยายของผมในช่วงบ่ายนี้ผมอยากจะขออนุญาตอย่างนี้ครับแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ1ผมอาจจะพูดถึงพื้นฐานเกี่ยวกับ การปรับเป็นพินัยเร็วๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าทางกฤษฎีกาเองหรือว่าทางท่านอัยการเองก็มีการวาง ความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการปรับเป็นพินัยตรงนี้ไว้ให้กับท่านผู้รับฟัง มากพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็จะพูดไปเร็วๆแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะเน้น เยอะหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายวิธีพิจารณาคดีความผิดทางพินัยในชั้นศาล นะครับซึ่ง มันมีวิธีพิจารณาคดีเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง1 2 3 4 5เนี่ย มันมีความแตกต่างจากคดีอาญาและคดีแพ่งที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับที่อยากจะถามก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับอาจจะรบกวนทีมงาน ช่วยกันรวบรวมนิดนึงนะครับอะไรที่ตอบได้เลยผมก็จะช่วยตอบให้นะครับส่วนอะไรที่อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมก็จะรับไปแล้วก็จะหาคำตอบมาให้นะครับภายหลัง นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยอย่างที่บอกว่าจะไปเร็วๆแล้วกันนะครับในส่วนนี้ นะครับทำไมต้องมีการปรับเป็นพินัยนะครับถ้าก็ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วจากการบรรยายในช่วงก่อนๆหน้าเนาะว่า ปัจจุบันเนี้ยกฎหมายเนี่ยมันออกขึ้นมาเรื่อยๆคือ เดิมทีเดียวเนี่ยเวลาคนมาอยู่รวมกันในสังคมเนี่ย มันใครจะทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับแต่มันจะต้องมีกฎกติการวมกันในการอยู่ร่วมกันถูกไหมครับต้องมีกฎกติกาว่าใครทำอะไรได้ใครทำอะไรไม่ได้ไม่งั้นสังคมก็คงวุ่นวาย นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย กฎกติกาเราเนี่ยมักจะออกมาว่าใครไม่ทำตามปุ๊บก็มีโทษทางอาญานะครับโทษทางอาญามีอะไรบ้างมีการประหารชีวิตมีการจำคุกมีการ กักขังปรับริบทรัพย์สินนะครับอันนี้คือโทษทางอาญาซึ่งมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ยิ่งมีมาตรการทางอาญามีกฎหมายเกี่ยวกับอาญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสังคมมีวิวัฒนาการมากี่ปีมันก็มีกฎหมายอาญาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในทางหนึ่งมันทำให้สังคมมีกฎมีคือมีแปรมากแต่ว่าในอีกทางหนึ่งมันก็ส่งผลให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยมันถูกจำกัดเหลือพื้นที่ใช้ น้อยลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยกฎหมายอาญาอะไรอะไรกฎหมายอะไรออกมาใหม่ฝ่าฝืนก็มีโทษทางอาญาหมดเข้าคุกเข้าตารางนะครับมันเกิดสภาวะที่เรียกว่าเฮ้ยกฎหมายอาญามันเฟ้อหรือเปล่า นะครับมันเฟ้อมันมากเกินไปหรือเปล่านะครับสิทธิเสรีภาพประชาชนมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อมีกฎหมายอาญา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องเป็นการเป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วล่ะนะครับว่าการที่เอาคนหนึ่งคนมาดำเนินคดีอาญาเนี่ยรัฐมีต้นทุนที่ต้องจ่ายเยอะมากนะครับต้องเอาเขาไปขังนะครับตอนขังก็ต้องให้ข้าวให้น้ำให้ที่นอนต้องมี จัด ปัจจัย4ให้เขานะครับต้นทุนในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับมันทำให้ กระบวนการของอาญาเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยมันทำให้เกิดการสิ้นเปลืองงบประมาณภาครัฐทั้งที่เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะครับเพราะกระบวนการทางอาญาเนี่ยมัน พูดภาษาบ้านๆก็คือมันเทอะทะนะครับมันเคร่งครัดและมันเทอะทะมีต้นทุนค่อนข้างจะเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ มาตรการทางอาญาเนี่ย แม้ประชาชนเขาทำผิดแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเนี่ย แต่การที่เอามาตรการทางอาญามาบังคับใช้เนี่ยมันมีเรื่องของการจำกัดเสรีภาพมันมีเรื่องของการเอาเข้าคุก มันมีเรื่องของการถ้าไม่ เจ้าหน้าที่ของรัฐบอกตำรวจบอกให้จ่ายค่าปรับไม่ปรับก็ถูกกักขังแทนค่าปรับเข้าคุกเข้าตารางกัน นะครับแม้จะทำความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่กระบวนการทางอาญาที่เอามาใช้เนี่ย มันไปสร้างบาดแผล ให้กับประชาชนพอสมควรแม้เขาจะทำผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมยกตัวอย่างถ้าใครแค่สมมุติทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่ข้ามถนนทางม้าลายนะครับแล้วไม่จ่ายตังค์ไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมันก็ ต้องถูกกักขังแทนค่าปรับเอาไปเข้าคุกคิดดูดิครับว่า เราไม่เคยเข้าคุกเข้าตารางเราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่ว่า ถ้าวันไหนวันหนึ่งเราทำผิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเรื่องไม่ได้ใหญ่มาก แต่เราไม่มีเงินจ่ายเราต้องเข้าคุกเข้าตาราง นะครับเพื่อไปถูกกักขังแทนค่าปรับเนี่ย คิดว่ามันกระทบสร้างบาดแผลให้กับเขาไหมฮะว่าอย่างน้อยๆบาดแผลทางใจว่าครั้งหนึ่งฉันเคยถูก ใส่กุญแจมือฉันเคยถูกเข้าคุกนะครับแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็สร้างบาดแผลให้กับเขานะครับ รวมถึงลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเราไม่มีกระบวนการปรับเป็นพินัยเนี่ย คนจนเนี่ยที่ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ เขาต้องถูกกักขังแทนค่าปรับในขณะที่คนรวยมีเงินจ่ายค่าปรับ เขาไม่ต้องถูกกักขังแทนค่าปรับเนี่ยมันสร้างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนพอสมควรเลยนะครับไม่น้อยเลยผมจะบอกว่า ถ้าเรา กระทำความผิดแล้วเราถูกปรับสมมุติเซว่า 10,000 บาทนะครับหลายๆท่านในที่นี้ที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้กระทบเท่าไหร่ นะครับแต่ว่า จากที่เคยได้ข้อมูลมาที่ผมทำงานอยู่หน้างานตอนอยู่สุราษฎร์หรืออยู่ที่โคราชเนี่ย มีประชาชนไม่น้อยนะฮะที่ ปรับ 10,000 บาทของเขาคือแทบจะทั้งชีวิตเขาเลยอ่ะเขาทำงานวันชนวันจริงๆนะครับได้เงินวันละ200บ้าง300บ้างเงินเก็บทั้งตัวมีอยู่1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท เขาถูกปรับ10,000อ่ะนะครับเขา ต้องถูกเข้าคุกเขายอมเข้าคุกดีกว่าต้องเอาเงินมาชำระ10,000นะครับในขณะที่ ผมปรับคนรวยไปคนรวยแทบไม่รู้สึกผิดไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแทบจะโยนเงินให้เลย10,000เอาไปเลยฉันกลับบ้าน นะครับตรงนี้มันคือว่าการบังคับใช้กฎหมายของรัฐเองเนี่ย กับคดีอาญาเนี่ยมันสร้างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ มันทำให้แผล เรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจจากการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น กระบวนการปรับเป็นพินัยเนี่ยมันเลยเข้ามาเพื่อปิดจุดอ่อนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เรามาดูนิดนึงว่า ความจริงแล้วเนี่ย ที่ผมบอกว่ากฎหมายอาญาเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ใครทำผิดต้องจำคุกต้องถูกปรับทางอาญานะครับต้องถูกกักขังแทนค่าปรับ แต่ว่าจริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเราเนี่ย เขาให้นโยบายไว้อย่างนี้นะฮะว่า รัฐเนี่ยพึงมีกฎหมายที่จำเป็นเท่านั้นเอง นะครับ อะไรที่จะเป็นโทษทางอาญาโทษทางอาญาคือประหารชีวิตจำคุก ริบทรัพย์สินปรับกักขังเนี่ย ให้มีเฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่องร้ายแรงเท่านั้น ขีดเส้นใต้นะฮะ เฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่องร้ายแรงเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี้ย อะไร ร้ายแรงไม่ร้ายแรงไม่สนนะฉันใส่โทษทางอาญาไว้ก่อนให้คนกลัว นึกออกไหมครับแล้วมันก็ส่งผลให้เกิดผลเสียหายอย่างที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับทีนี้ปัญหาคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรร้ายแรงอะไรไม่ร้ายแรง นะครับตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง อาจจะถือว่าไม่ร้ายแรงสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับรัฐธรรมนูญบอกว่าอะไรที่ร้ายแรง ให้เอาโทษทางอาญามาใช้บังคับ อะไรที่ไม่ร้ายแรงไม่ควรเอาโทษทางอาญามาใช้บังคับ นะครับ เพราะมันจะสร้างบาดแผลเกินสมควรนะครับทีนี้อะไรล่ะร้ายแรงอะไรไม่ร้ายแรง เราจะรู้ได้ยังไง นะครับลองคิดตามนะครับว่าเราทุกคนลองคิดดูเฮ้ยทำผิดอะไรร้ายแรงฆ่าคนอาจจะร้ายแรงอยู่นะครับยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะครับร้ายแรงอยู่ขนยาบ้า หลายๆเรื่องเนี่ยยังเป็นเรื่องร้ายแรงอยู่แต่ว่าหลายๆเรื่องเช่น พูดยังไงดีเช่น ไม่ต่อภาษีรถยนต์อย่างเงี้ย นะครับมันเป็นเรื่องร้ายแรงถึงขั้นต้องเอาเข้าคุกไหม หรือว่าขาดต่อใบอนุญาตขับขี่ ทุกคนลองนึกภาพนะความผิดมันมีเยอะมากเลยในประเทศเราแต่ถามว่าถ้าเราเอามาตรการทางอาญา มาใช้กับคนที่ฆ่าคนกับคนที่ขาดต่ออายุใบขับขี่หรือขาดต่อภาษีอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหม นะครับทุกคนเราลองคิดดูเนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องมาแยกนะครับเมื่อก่อนกฎหมายไม่เคยแยกเลยอะไรร้ายแรงอะไรไม่ร้ายแรงนะครับจับใส่โทษทางอาญาหมดแต่วันนี้ อะไรที่ร้ายแรงเราไม่เอาออกจากอาญาแต่อะไรที่มันไม่ร้ายแรงเนี่ย เราขีดมันออกมาจากความเป็นอาญาแล้วเราเปลี่ยนมันเป็น พินัยนะครับเราเรียกมันว่าพินัย นะครับแล้วเราจะสร้างกระบวนการดำเนินคดีกับมันที่ไม่สร้างบาดแผลและไม่เทอะทะและรวดเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันต่อไปว่ากระบวนการในชั้นศาลเนี่ย ของพินัยเนี่ยมันไม่เคร่งครัด แล้วมันก็เน้นความรวดเร็วไม่เป็นภาระนะครับไม่เหมือนอาญาที่ มันค่อนข้างจะเคร่งครัดและเน้น สิทธิของจำเลยเน้นการพิจารณาเต็มรูปแบบแต่พินัยเนี่ยจะไม่เต็มรูปแบบเดี๋ยวจะได้ฟังกันต่อไปนะครับ อะไรบ้างล่ะที่ไม่ร้ายแรงนะครับ ผลสรุปออกมาเนี่ยในชั้นร่างกฎหมายเนี่ยเขาก็สรุปมาว่าเราจะรู้ว่าอะไรไม่ร้ายแรงเนี่ยเราลองเปิดดูสิกฎหมายฉบับไหน ที่บอกว่าโทษนั้นเป็นโทษปรับสถานเดียวไม่มีโทษจำคุก อันนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ร้ายแรงในมุมของกฎหมายว่าโดยการปรับเป็นพินัย นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนลองเปิด กฎหมายดูนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กฎหมายห้ามทำ ถ้ากฎหมายบอกว่าห้ามทำถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกอันนี้ร้ายแรงอยู่ แต่ถ้ากฎหมายบอกถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับสถานเดียวปรับไม่เกินกี่บาทกี่บาทโดยไม่มีโทษจำคุกมาแปะ ในความผิดฐานนั้นสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ไม่ร้ายแรงและสิ่งนั้นนั่นแหละนะครับที่เปลี่ยนเป็นพินัย นะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจให้ตรงกัน นะครับ ผมเข้าใจว่าอะไรบ้างที่เป็นความผิดทางพินัยเนี่ย ท่านวิทยากรก่อนหน้าเมื่อวานแล้วก็ท่านอัยการเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะ ได้พูดไปบ้างแล้วล่ะนะครับว่าอะไรบ้างที่เปลี่ยนเป็นพินัย ทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยทุกท่านน่าจะทราบอยู่เนาะว่าตัวท่านเองเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายฉบับไหนบ้างนะครับคร่าวๆที่ผมสอบถามข้อมูลมา1พระราชบัญญัติว่าด้วย โรงเรียนเอกชนถูกไหมครับ2อาจจะเป็นพรบว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับนะครับแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมทราบมาก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยเครื่องแต่งกายใช่ไหมฮะเครื่องเดี๋ยวผมดูนิดนึงพรบเครื่องแบบนักเรียนพ.ศ. 2551 นะครับ ในกฎหมาย3ฉบับเนี้ยนะครับหรืออาจจะมีอื่นๆอีกนะผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับ ทุกท่านลองเปิดดูเพราะทุกท่านน่าจะมีกฎหมายหรือเคยผ่านตากฎหมายเหล่านี้บ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในพรบเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมันจะมีมาตรา 7 ที่บอกว่าผู้ใดแต่งเครื่องแบบนักเรียนโดยไม่มีสิทธิ์ที่จะแต่งหรือแต่งกายเลียนแบบเครื่องแบบนักเรียนถ้าได้กระทำเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นนักเรียนต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาททุกคนเห็นไหมครับว่าอันนี้มันมีข้อห้ามเดิมมันเคยเป็นกฎหมายอาญา แต่มันเป็นกฎหมายอาญาที่ไม่ร้ายแรงเพราะมันเป็น กฎหมายอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียว นะครับแล้วทุกคนลองเปิดไปดูถ้ามีพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยอยู่ในมือนะครับลองเปิดไปดูที่บัญชีท้ายพระราชบัญญัตินะครับ บัญชีท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยเนี่ย เขาก็จะมีอยู่ที่บัญชี1นะครับ ในลิสต์กฎหมายที่59พระราชบัญญัติเครื่องแบบนักเรียนอยู่ในข่ายของการเปลี่ยนเป็นพินัยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนพรบเครื่องแบบนักเรียนมาตรา7อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับก็เปลี่ยนเป็นพินัยเพราะฉะนั้นท่านไหนที่รู้ตัวแล้วว่า ท่านเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้นะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดให้ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ มีอำนาจดำเนินการตามพรบพินัย นะครับท่านอยู่ในข่ายที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ทุกท่านลองไปดูนะอะไรที่เป็นโทษปรับสถานเดียวในกฎหมายที่ท่านถืออยู่เนี่ยนะครับตรงนั้นแหละเปลี่ยนเป็นพินัยละ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่า เรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับว่าพอมันเปลี่ยนเป็นพินัยและความผิดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นพินัยแล้วเนี่ย ผลของมันคืออะไร1นะครับ เดิมทีเดียวเนี่ย ตอนที่มันยังเป็นอาญาและยังไม่เปลี่ยนเป็นพินัยเนี่ยคนที่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยคือเจ้าพนักงานตำรวจถูกไหมครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นพินัยแล้วเนี่ย กฎหมายบอกให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐคือใครล่ะ ก็คือท่านนั่นแหละนะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านประกาศกำหนดให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจดำเนินการปรับเป็นพินัย นะครับ จะไม่ใช่ตำรวจและเป็นพวกท่านแทนนะครับ 2 ความผิดทางพินัยเนี่ยเราจะไม่นำกระบวนการทางอาญามาใช้ กระบวนการมันจะละมุนละม่อมกว่ามากนะครับ เช่นเราไม่มีการจับนะครับพวกท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านไม่ต้องเข้าไปจับเขานะครับแล้วก็ไม่มีการคุมขังทุกรูปแบบ นะครับรวมถึงการพิจารณาคดีเนี่ยก็ไม่ต้องกระทำต่อหน้าจำเลยหรือผู้กระทำความผิดก็ได้นะครับผู้กระทำความผิดจะแต่งตั้งทนายให้มาสู้คดีแทน หรือแต่งตั้งบุคคลที่ไว้ใจมาดำเนินคดีแทนก็ได้ นะครับไม่เหมือนคดีอาญาที่ต้องกระทำต่อหน้าผู้กระทำความผิดเท่านั้นนะครับ 3ผู้กระทำความผิดทางพินัยเนี่ย เดิมถ้าเป็นอาญาเนี่ยมันจะมี criminal record หรือว่าเขาเรียกว่าประวัติอาชญากรรม นะครับแต่ พอมันเปลี่ยนเป็นพินัยแล้วเนี่ยมาตรา 34 ของพรบเนี่ยเขาบอกว่า แม้กระทำความผิดทางพินัยก็ไม่มีประวัติอาชญากรรม นะครับตรงนี้เป็นการลดบาดแผล และความบอบช้ำของประชาชนจากการกระทำความผิดเล็กๆน้อยๆแล้วต้องถูกดำเนินคดีอาญา นะครับอันนี้คือผลของการเปลี่ยนเป็นพินัยของกฎหมายเนี่ยนะครับ ระยะเวลาที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เราก็น่าจะมีคนพูดไปแล้วนะครับตั้งแต่ วันที่ 22 มิถุนายน 66 นะครับแล้วก็ความผิดก็ได้เปลี่ยนเป็นพินัยแล้วเมื่อวันที่ 25 ตุลา นะครับทีนี้ภาพรวมเนี่ยภาพรวมของการดำเนินคดีปรับเป็นพินัยเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นพวกท่านก่อนนะครับพวกท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ดำเนินการปรับเป็นพินัยจะเป็นจุดคิกสตาร์ทกระบวนการปรับเป็นพินัยนะครับเมื่อมีข้อสงสัยหรือมีคนกล่าวหาหรือท่านพบเห็นว่ามีการกระทำความผิดทางพินัยแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับคือพวกท่านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานตามกฎกระทรวงนะครับที่มีการกำหนดรายละเอียดเอาไว้นะครับรวมถึงท่านเองต้องให้โอกาสในการชี้แจงข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิดทางพินัยด้วยนะครับตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันมีอนุบัญญัติคือกฎกระทรวงว่าด้วยการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วก็มีระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่กำหนดไกด์ไลน์หรือว่าแนวทางในการดำเนินการเหล่านี้ เอาไว้ให้พวกท่านดูนะครับ พอมีการให้ ชี้แจงข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับและท่านเห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วท่านก็จะมีคำสั่งปรับเป็นพินัยนะครับและส่งคำสั่งนั้นให้จำเลยทราบนะครับ ถ้าจำเลยเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือเขาไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัย นะครับท่านจะต้องสรุปข้อเท็จจริง เรื่องนี้ถ้าเขาไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัยเขาโต้แย้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องมันจะเกินมือของเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วจะต้องให้อัยการนะครับท่านก็ต้องรวบรวมสำนวนข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานทุกอย่างส่งสำนวนให้ท่านอัยการเพื่อดำเนินคดีฟ้องต่อศาลต่อไป นะครับ หลังจากนั้น อัยการเนี่ยเขาก็จะมาดูฮะว่าที่ท่านเองทำสำนวนคดีมาเนี่ย มันมีพยานหลักฐานเพียงพอไหมนะครับที่จะฟ้องคดีต่อศาล ท่านไม่ได้กลั่นแกล้งเขาใช่ไหมนะครับ พนักงานอัยการเขาจะดูทั้งหมดเลยนะครับว่าท่านเองเนี่ย แสวงหาข้อเท็จจริงอะไรมาบ้างนะครับ และเขาจะพิจารณาว่าคดีนี้ควรจะสั่งฟ้องหรือไม่ควรที่จะสั่งฟ้องนะครับ โอเคถ้าเขาไม่สั่งฟ้องเนี่ยก็แปลว่าเขาเห็นขัดแย้งกับท่านนะครับก็จะต้องมีกระบวนการที่จะโต้แย้งกันก็คือส่งให้มีการชี้ขาดว่าควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้องอะไรทำนองนี้นะครับพนักงานอัยการเองเนี่ยเขาอาจจะ แสวงหาพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงเพิ่มเติมได้นะครับหรืออาจจะขอให้ท่านในฐานะเจ้าหน้าที่ที่ ดำเนินการมาในขั้นต้นเนี่ยช่วย ดำเนินการเรียกคนนู้นคนนี้ มาให้ ปากคำหรือมาเสนอพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้อัยการเขานะครับก็ได้นะครับตรงนี้ท่านต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า แม้มีพนักงานอัยการเป็นคนดำเนินคดีให้ท่านแต่ตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็คือท่านอยู่ดีนะครับเพราะว่าอัยการเขาจะเป็นเสมือนกับเป็นทนายให้ท่านนะครับเป็นทนายให้ท่านเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลแล้ว นะครับท่าน แม้ท่านชีวิตนี้ท่านจะไม่เคยขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลมาก่อนเลยเนี่ยแต่พอกฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้และท่าน ทำหน้าที่เป็นผู้รักษากฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยด้วยเนี่ย สิ่งที่ท่านไม่เคยทำท่านอาจจะต้องทำนั่นหมายถึงการขึ้นศาลนะครับศาลจะไม่ใช่การขึ้นศาลจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวท่านอีกต่อไปนะครับอัยการเขาฟ้องคดีนะครับแต่อัยการเขาไม่ได้เป็นคนที่เจอหรือรวบรวมพยานหลักฐานมาตั้งแต่ต้นอัยการเขาก็จะบอกให้ท่านในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้เริ่มกระบวนการเนี่ย ไปให้ปากคำไปเบิกความในฐานะพยานต่อศาล นะครับอันนี้ก็ ทุกท่านก็เตรียมตัวไว้คงไม่ใช่ทุกท่านที่อาจจะต้องขึ้นศาลในเวลาอันใกล้นี้นะครับแต่ผมเชื่อว่า ด้วยการที่เปลี่ยนเป็นการปรับเป็นพินัยแล้วเนี่ยศาลจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวของท่านอีกต่อไปนะครับแล้วก็มันอาจจะเกิดกรณีที่พอท่านสั่งปรับแล้ว หรือท่านอัยการสั่งฟ้องปุ๊บ จำเลย ผู้กระทำความผิดเขากลัวไม่อยากขึ้นศาลเขาก็เอาเงินมาชำระค่าปรับ อันนั้นก็จบไปนะครับเพราะถ้าเขาเอาเงินมาชำระค่าปรับแล้วเนี่ย คดีมันก็ยุติลง แต่มันก็ต้องมีผมเชื่อว่าต้องมีแน่ๆในเวลาอันใกล้นี้นะครับที่มันจะไปถึงตัวท่านคือ ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย ที่เขากระทำความผิดทางพินัยเนี่ย เขาปฏิเสธ นะครับแล้วก็ไม่ยอมชำระค่าปรับซึ่งอัยการเขาฟ้องคดีปุ๊บ จำเลยเขาสู้คดีว่าเขาไม่ได้ทำความผิดท่านเองจะต้องเข้าไปเป็นฝ่ายตรงข้ามของผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็เอาพยานหลักฐานโดยการช่วยเหลือของท่านอัยการเนี่ยนะครับนั่นก็จะต้องขึ้นศาลเบิกความเพื่อยืนยันเอาผิดนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอคดีขึ้นไปสู่ชั้นพิจารณาของศาลผมพูดโอเวอร์วิวก่อนนะครับว่าในภาพรวมเนี่ยศาลที่จะมีอำนาจพิจารณาคดีปรับเป็นพินัยคือศาลอะไรนะครับมันก็มีศาลแขวงศาลจังหวัดนะครับศาลอื่นอาจจะเป็นศาลเยาวชนและครอบครัว นะครับก็คือ คดีนั้นอยู่ในเขตอำนาจของศาลไหนเนี่ยก็จะต้องขึ้นศาลนั้นนะครับโดยเราดูอย่างนี้ฮะว่า ความผิดนั้นน่ะมีการเกิดขึ้นหรืออ้างหรือเชื่อว่าเกิดขึ้นในเขตอำนาจศาลใดให้ฟ้องที่ศาลนั้นนะครับ เช่นมีการแต่งกายชุดนักเรียนโดยไม่มีสิทธิ์นะครับในเขต ศาล จังหวัดนครราชสีมานะครับเช่นเกิดในเขต โรงเรียนสมมุติโรงเรียนสุรนารีตรงนั้นนะครับก็ไม่ไกลจากศาลจังหวัดนะครับก็ ขึ้นที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือที่สุราษฎร์มีโรงเรียน เมืองสุราษฎร์อยู่ข้างๆศาลเลยนะครับเกิดขึ้นตรงนั้นก็อาจจะขึ้นศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้นนะครับ ทีนี้มันก็ มีคำถามอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าขึ้นศาลแขวง หรือขึ้นศาลจังหวัดทุกคนอาจจะเคยเห็นทั้งศาลแขวงและศาลจังหวัดนะครับก็ต้องบอกว่า คดีศาลแขวงหรือศาลจังหวัดเนี่ยให้ดูตามอัตราค่าปรับเป็นพินัย นะครับถ้าเกิน 60,000 บาทขึ้นศาลจังหวัด นะครับแต่ถ้าไม่เกิน 60,000 บาทลงมาเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับ แล้วศาลเยาวชนล่ะเข้ามาเกี่ยวอะไรศาลเยาวชนคือถ้าตัวจำเลยเขาอายุไม่ถึง18ปีเนี่ยก็ต้องไปขึ้นศาลเยาวชนนะครับมันแบ่งแยกกันอย่างนี้ นะครับ มันอาจจะเกิดศาลเยาวชนศาลแขวงศาลจังหวัดอาจจะมีพื้นที่ทับซ้อนกันแต่แบ่งแยกด้วยจำนวนค่าปรับที่จะปรับเขานะครับอันนี้เป็น เบื้องต้นละกันว่าจะขึ้นศาลไหนผมก็ให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ส่วนวิธีพิจารณาในชั้นศาลเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรเนี่ย มันไม่ได้กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับถ้าทุกคนลองเปิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยดูเนี่ย ทุกคนอาจจะเจอนิดหน่อยว่ามีวิธีพิจารณาในชั้นศาลอยู่บ้างเล็กน้อยกำหนดไว้ประมาณ 2-3 มาตราแต่ในรายละเอียดว่าต้องเริ่มอย่างไร ทำยังไงต่อต้องยื่นคำฟ้องแล้วทำยังไงส่งหมายไปให้จำเลยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยเขาไม่ได้กำหนดเอาไว้ นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ พระราชบัญญัติเขาบอกว่า ให้ไปออกเป็นข้อบังคับของประธานศาลฎีกา โดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา นั่นหมายความว่า พอคดีขึ้นศาลแล้วกระบวนการจะเดินไปอย่างไหนเราจะต้องไปหาอ่านจากข้อบังคับของประธานศาลฎีกา นะครับว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีความผิดทางพินัย เนาะ โอเคแล้วก็ในพรบนี้เขาจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าคดีขึ้นศาลนะครับแล้ว ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาสมมุติศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าให้จำเลยเชื่อว่าจำเลยกระทำความผิดทางพินัยให้ปรับเป็นจำนวน 10,000 บาท อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจำเลยไม่พอใจ จำเลยสามารถอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ได้ แต่ประเด็นที่จะอุทธรณ์เนี่ยต้องไม่ใช่เรื่องจำนวนค่าปรับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์ว่าฉันไม่ได้กระทำความผิดนะแต่เป็นการอุทธรณ์เฉพาะข้อกฎหมายว่าฉันไม่ผิดตามกฎหมายนี้ เราจะเถียงข้อเท็จจริงไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เถียงเรื่องจำนวนค่าปรับไม่ได้ นะครับเราให้เถียงได้เฉพาะเรื่องการตีความกฎหมายเท่านั้นนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างจะเทคนิคนิดนึงในเชิงกฎหมายถ้าท่านไหนไม่ได้จบกฎหมายมาเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เข้าใจในส่วนนี้เท่าไหร่นะครับผมก็เพราะว่า กฎหมายเขาเขียนเอาไว้ว่าการอุทธรณ์คดีปรับเป็นพินัยเนี่ยให้อุทธรณ์ได้เฉพาะจำเลยอุทธรณ์ได้เฉพาะข้อกฎหมาย นะครับ โจทก์เนี่ยศาลตีความว่าโจทก์อุทธรณ์ไม่ได้ถ้าสมมุติว่าศาลพิพากษาว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดทางพินัย อย่างเงี้ยนะครับศาล พิพากษายกฟ้อง นะครับโจทก์จะอุทธรณ์ไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง ศาลฎีกาตีความมานะครับว่าแต่ถ้า ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษว่าจำเลยกระทำความผิดจำเลยสามารถอุทธรณ์ได้ในปัญหาข้อกฎหมายอุทธรณ์ข้อเท็จจริงหรืออุทธรณ์จำนวนค่าปรับไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เบื้องต้น นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ภาพรวม